สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง Ramkhunzro กันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมา เอ้ยไม่ได้กลับมา มาเล่นเกมนี้ เอ้ยมาเล่นแบบนี้ครับ ครั้งแรกเลย คือ map ที่มีชื่อว่า EVADE นะครับผมหรือว่าหลบหลีกนั่นเอง แต่ผมก็ ผมเคย พอเคยเห็นเขาเล่นกันมาบ้างนะครับผม แต่ก็ไม่ได้เห็นอะไรมากนะ เอาเกิดอะไรขึ้น เอาอะไรกันเนี่ยทุกคน ผมเพิ่งเข้ามาเอง ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปกันต่อโอ้ผู้เชี่ยวชาญ เอาแบบปกติก่อนละกัน เพราะผมนี่ก็ไม่ได้เก่งนะครับผม พูดง่ายๆคือไม่เก่งนะครับ ผมไม่เก่งอะไม่เก่ง ไม่เก่ง ไม่เก่ง บอกเลยไม่เก่ง ไม่เก่ง วันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันอีกด่านหนึ่งเลยนะ ที่เป็นด่านปกติ ด่านที่มีคนโหวตกันเยอะๆนะครับผม โอเค โอเค ผมโหลดช้านิดนึงนะครับไปลองดูจึ๊บ โอเค ขึ้นมาบนนี้สักหน่อยแล้วกัน ประมาณบนนี้นะครับผม เฮ้ย ผมว่า EVADE มันน่าจะขึ้นมาบนบันไดนี้ เอ้า เอ้า ไม่ มันมืดมากเลย เอาทางนี้ก็ได้ เอาอยู่บนนี้แหละทุกคน ที่จริงผมงกอยากขึ้นไปบนนั้นด้วย ผมกลัวผมตกต้องรอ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 โอเค แล้วก็ขึ้นไป ขึ้นไปดิ โอ้ ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ EVADE ชัด เอออืม เพื่อนช่วยหน่อยสิเพื่อน เห็นเราไหม เอือ เพื่อนก็ดับเหมือนกันทุกคน เพื่อนไม่ลงมาช่วยเลยเหรอเพื่อน เพื่อนนี่ปล่อยเราตายนะครับผมไม่เป็นไร เดี๋ยวโอ้โหสามคน เฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อยดิ เพื่อนช่วยเราหน่อย ช่วยเราที เย้ โอเคทุกคน ได้แล้วนะ สวย เราขึ้นมา เอ้า ไม่ เอ้ยโอเคสวย ได้อยู่ทุกคน เราอยู่ตรงนี้แหละ แล้วเราก็ต้องขึ้นไป เฮ้ยเย้เย้เย้เฮ้ย ตรงนี้ nextbot มันขึ้นมาได้อะต้องหาพื้นที่ที่ nextbot มันขึ้นมาไม่ได้อ่านี่ไง ตรงนี้แหละ เราอย่าเดินเร็วเกินนะ ไม่งั้นเราดับนะ เฮ้ยเขากันเอาไว้ ให้เราเหรอ เฮ้ย คนนี้เขาตึงทุกคน ตรงนี้แหละนะ ถึงแม้มันจะเบียดกันก็ตาม แต่รับรองว่าชนะกันแน่นอน เพื่อนไปทำอะไรอะเพื่อน เราอยู่ตรงนี้แหละ โอเค อุ้ย อยู่หลังเราเต็มเลย เดี๋ยวก็ประมาณนี้นะ เฮ้ย มันมีสองชั้นนะครับผม nextbots คง ตรงนี้คือที่ปลอดภัยนะ เดี๋ยวเราจะลอง เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมผม เอื้อ เฮ้ย เพื่อนผมนี่ เขามากันทำไมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไม่นะ ผมจะตายแล้ว ไม่มีใครช่วยเลย ผมจะตายแล้วทุกคน เฮ้ย เมื่อกี้ผมเหมือนเห็นคนอยู่ ช่วยด้วย ช่วย Help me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  เอื้อ เดี๋ยวก็ตายนะคน ฮ่อ โอ้ ไม่นะ ฉันจะไม่รอดแล้วเหรอ นะ เรียบร้อยทุกคน ผมตายนะ ไม่เป็นไร เราก็จะ เอ้า หมดเวลาพอดี โอเค ปะ ทางออกกัน ผมชอบกดอย่างนี้นะครับผม จิ๊บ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  เอาช่วงพัก เออ นึกว่าเกมจะจบแล้ว มันมีสองช่วงนะ ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาบนนี้ โอ้โห เอ้ย เพื่อนคนเดิม นี่ไง ทางนี้ไง ปลอดภัย รับประกันหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับผม ช่วงพักหมดเวลาแล้ว แต่ผมอยากลองอยู่ เอ้า อะไรอ่ะ ทำไมเวลาผมไปนี่มันแบบ โอ้ย จุดตายจุดเดิมของเรานะ โอ้ย โอ้ย ขึ้นไปเด้ โอเค ขึ้นมาได้ละ จึ๊บ จึ๊บ ทางมันหลงอ่ะ โอเค เฮ้ย แถวๆนี้ปะ เข้ามาทางนี้ เข้ามา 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 โอ้ย ผมเห็นทุกคน ผมเห็นเลย ว้า โอ้ย โอ้ย เมื่อกี้เพื่อนตกแถวๆนี้ ผมจะว้าย โอ้โห ตกใจทุกคน โอ้ เพื่อน ช่วยหน่อยสิ เพื่อน ใครก็ได้ ช่วยด้วย เออ จะบอกนะว่าจะตายอีกแล้วอ่ะ เออ เพื่อนช่วยด้วย เออ เรียบร้อย เอ้า เฮ้ย เดซิกมา นี่เพื่อนผม โอ้ โอ้ เอ้ย ช่วยหน่อยดิ ว่า เรา เอือ ตาย ตาย โอ้ เรียบร้อย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค มันต้องรออ่ะทุกคน ต้องรอนะ ผมจะตัดภาพไปเลยละกัน เออ นั่นศพผมนี่ โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาเล่นในตอนต่อไปกันแล้วนะ เอ้ย ไม่สิ อีกตาหนึ่ง โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้นะ โอเค เราก็จะอยู่ตรงที่สูงๆไว้นะ โอเค เราข้ามสะพานมา ก็จะมาอยู่ตรงนี้ ผมยังไม่เห็น nextbot เลยนะทุกคน มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย เพื่อนผม เออ ขอปิดอันนี้แป๊บ อ๋อ โอเคทุกคน อันนี้ก็เพื่อนผมนะ คนที่ถือไฟฉายนั่นน่ะ โอ้ กระโดดโคตรสูงเลย เอา เพื่อนผมอ่ะ อ๋อ อยู่นี่ โอเค เราตามเพื่อนไปนะ เราก็ตามเพื่อนไปนะ เอาดี โอ้ โอเคปะ เราขึ้นกันไปบนนี้ดีกว่าเนาะ พัดนี่ สร้างก็เลยวายเพื่อนผมเปิดไฟฉายทำไมเนี่ย ว้าว โคตรสูง ว้าว ผมยังไม่เห็น nextbot สักตัวเลย สร้างก็เลยวาย เฮ้ย นั่น เพื่อนผมทำอะไรอ่ะ โอ้ย ผมตามเพื่อนไปดีกว่า ดูสิว่าเพื่อนจะพาผมไปไหน พาวนเหรอ วนเพื่อ ว้าว กระโดดโคตรสูง เฮ้ย กระโดดโคตรสูงเลย ทำไมผมยังไม่เห็น nextbot เลย สักตัว เฮ้ย ทางนี้มันคือทางหลบภัย ผมยังไม่เห็นอะไรเลย ปิดปิดปึ๊บ เปิดใหม่ โอเค เดี๋ยวทุกคนดูนะ มันกระโดดได้โคตรสูงเลย ว้าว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 เอ้ยไม่ได้ ผิดผิดผิดไม่ไม่ไม่เอาใหม่ ต้องอยู่ตรงนี้ทุกคน ทุกคนดูนะ ว้าวว้าวว้าวเมื่อกี้เหมือนจะไกลกว่านี้อ้าวอะไรอ่ะ เฮ้ย คืออะไรโอ้ย ดาว58คืออะไรทุกคน ถ้าใครรู้ก็บอกผมมาด้วยนะ อันนี้นะ โอเค เดี๋ยวต่ออีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันทุกคน เดี๋ยวก็จะปิดเป็นการปิดคลิปนะ เมื่อกี้ใครรู้บ้างว่าทำไมไม่มี nextbot นะ เกิดอะไรขึ้น โอเค มา รอบต่อไป มาแล้ว เฮ้ย ผมไม่เคยมา อยู่ในโซนแบบนี้แฮะ สวยดี ผมจะพยายามเข้า โอ้โห เห็นเลย จุดที่ nextbot เกิดนะ ผมต้องรีบๆวิ่งซะละ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นมาทางนี้ มาทางนี้ต่อ นี่มันทางลงไปผมไม่อยู่ ที่สูงๆก็อัน โอเค อยู่ตรงนี้แหละ โอเค เพื่อนผม เฮ้ย อยู่นู่น คราวนี้ผมจะไม่ค่อยเล่นจริงจังแล้วกัน เฮ้ย แต่ nextbot มันอยู่ตรงนู้นอะเอาชีวิตตัวเองก่อนนะกันทุกคน ถ้า nextbot มันขึ้นมาผมก็จะลงไป แล้วก็แบบวนอย่างนี้แหละ ปิดปิดปิดเฮ้ย นั่นเพื่อน เอาเพื่อนผม
ยังไม่กินข้าว
เอ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ บนนั้นเหรอ โอ้โห โอ้ย ตกใจทุกคน โอ้โห โอ้โห แต่มันขึ้นมาไม่ได้ อยู่บนนี้แหละดีที่สุด เฮ้ยเพื่อน เออ เออ อ้า โอ้โห ไม่น่าเลย ไม่น่าอยู่ริมทุกคน อื้อหือ ตาย ผมว่าเขาเนี่ย เอ้ย เฮ้ย ทำไมเพื่อนเลือกช่วยเรา สุดยอดมากเพื่อน ขอบคุณเพื่อน ขอบคุณเพื่อน ขอบคุณ โอ้ เพื่อนคนนี้ดีฮะ ไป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  เราไป อุ้ย โอ้โห ผมควรลงไปไหมอะ ต้องไปแบกหามเขาอะ เฮ้ย แบก มา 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 อุ้ย เออ โอ้โห กองกะละนาว ไอ้ย เพื่อนเลือกช่วยเราอีกแล้ว เออ โอ้โห กองกะละนาว โอ้โห ไม่น่าเลยทุกคน โอ้ ไม่นะ อ้อ ข้างล่างคงไม่มีใครอยู่แล้ว พวกเรา เออ ไม่นะเพื่อน โอ้ย ลงไป โอ้ เพื่อน เพื่อน เพื่อนเห็นเราไหม ไม่ เพื่อนไม่เห็นเรา เอ้ย ไอ้ เพื่อน ขอบคุณ ขอบคุณ โอ้ย เพื่อนช่วยหน่อย สวย ขอบคุณมากเพื่อน เพื่อนนายดีมากเลย โอเค ขอบคุณ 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 โอเค เยี่ยม ไปช่วยคนอื่นกันต่อทุกคน โอเค ปะ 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 เมื่อกี้เห็นเขากองกองกันนะ หรือว่าเขาตายกันหมดแล้ว อ้าว เอ้ย nextbot อ้าว เฮ้ย โอ้ เออ เรียบร้อย เราตายแล้ว เออ ไม่เป็นไรทุกคน โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ